วันนี้นักเรียนทั้งหมดรุ่น หนึ่งร้อยห้า จะได้รู้กันไปเลยนะครับ ระหว่างการกด ratio Espresso หนึ่งต่อสอง และ Lungo หนึ่งต่อสาม ที่สมัยก่อนเขากดกันสไตล์ old school กับ modern style ว่ารสชาติจะต่างกันอย่างไร ในกาแฟ ยี่สิบ กรัม ratio หนึ่งต่อสอง ก็ออก สี่สิบมิลลิลิตร ส่วน Lungo หรือ Lungo ยี่สิบ ออก หกสิบ แต่เครื่องแฟร์มันกดน้ำน้อยๆอาจจะอยู่สักประมาณ ห้าสิบห้า อะไรเงี้ย แล้วลองมา test กันว่าระหว่างอเมริกาโน่และตัวช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ยรสชาติอันไหนอร่อยกว่ากัน จัดไปครับ ด้วยสูตร minus five ของครูก็คือหาเบอร์บดมาแล้ว ให้ช็อตมันสมดุลจากเอสเปรสโซ่ช็อตก่อนนะฮะ เวลาคนเขาถามว่าแล้วอย่างนี้ Lungo ต้องให้หาสูตรให้มันไหมไม่สำหรับครูแล้วแค่กดยาวออกจากเอสเปรสโซ่ช็อตเท่านั้นเองแต่เบอร์บดเดียวกันนะ อ่าตื่นรู้อ้าว โอ้โหดูการทำงานของเครื่องอ้าวมาดูตรงนี้ดูนี้โฟกัส เป๊ะไปครับทำไมไม่ซื้อล่ะแดกซะอืม อ๋ออย่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กบอกว่าไม่ได้ขอไม่ได้ตัดคะแนนโก้ เรียนมาแล้วตอบกูไม่ได้หรอก โอ้โหสอนเองลืมเองเหรอ
นั่งจ้องกันแบบจ้องกันตาเขม็งเลยอะ
โอ้โห อ้าวดูนะครับขั้นตอนนะครับผมประกอบกาแฟ เฟเวอร์เอา ครับ ไม่ได้กินกูหรอก
ท่าครบ
ไม่รู้ ไม่รู้ โอ้โหเราไม่เป็นไรได้กินแล้วแบบลืมทำแน่นอนเลยไม่เม สามไปเก้านะครับผมขอดูช็อตนี้โอ้โหสวยงามไหม สวยไหมครับผมข้างล่าง
สวยมากฮะ
ซาบาครับ โหดูท่ากูปีสองพันยี่สิบสี่ซะก่อนครับ สง่างาม คนกัก ขอให้จบประมาณ เอ่อสามสิบสองไม่เกินสามแปดถ้าสามห้าได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเคสามสิบสามครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะฮะก็ Lungo ก็ใช้เบอร์บดนี้ไปเลยนะฮะแต่เรากดให้ยาวกว่านี้หน่อยโอเค การกดของเราก็ ย้ำต่อไปเลยให้มันกลายเป็นเท่าไหร่ก็ได้ขอให้มันเลยไปเลยอ่ะก็คือปลายทางของเราคือเราต้องการให้ได้หกสิบแต่มันไม่ได้หกสิบไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็รู้ว่าน้ำที่ลากออกมายาวกว่านั้นอ่ะมันอร่อยหรือไม่อร่อย สดชื่นสดชื่นเลยอย่างเงี้ย ดีไหม balance นะเพราะว่าเบอร์บดมันได้แล้วก็ตามกฎตามสูตรของเราก็คือศูนย์ลบห้า จบสามสิบสามก็ยังอยู่ในไอเดียที่เราต้องการแซ่บเวอร์ อืม ใสๆสบายๆคราวนี้เรามาดู Lungo หรือ Lungo กันครับผม Lungo ครับผม เข้ามาเลย เผื่อให้ด้วยเอาเผื่อให้ด้วยเผื่ออีก เดี๋ยวน้ำไม่พอ เอาไปครับผมดูซิว่าจะกดได้เยอะขนาดไหนนะสามบาร์ครับผมตอนนี้เราโฟกัสที่เกิน สี่สิบมิลลิลิตร นะ กินกาแฟเยอะเกินไปนะเนี่ย ปวดหัวใจแล้วนะ สวยงามนะข้างหลังข้างล่างเป็นไงบ้างสวยงามนะช็อต
สวยครับ รวมตัวสวยงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆสุดท้ายมามาถ่ายที่ตาช่างนะโอ้ยนะกูจะให้ดูว่ามันเลยมาได้เท่าไหร่ เนี่ยเข้ามาหาพี่เลยมาดูที่ตาช่างเนี่ย พี่จะกดให้มากที่สุดเมื่อกี้พี่ใส่น้ำเข้าไปเพิ่ม หกสิบนะพี่จะใส่หกสิบนะดูมันจะถึงไหมวะ มันจะถึงไหมวะเนี่ยถึงไหม
ไม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นิดนึงเอ้ยเอ้ย
ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย
ถึง
ถึงโหย
เป๊ะ
จบสี่ประมาณสี่สองอ้าวเราก็ได้ Lungo สมใจ เมื่อกี้เทคนิคคือพอดึงขึ้นมาเสร็จแล้วครูเติมน้ำเพิ่มได้ด้วยเว้ย เออเว้ยเอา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 ชิมกันดู เนื่องจากลืมคิดไปถ้าถ้าทำแบ่งช็อตด้วยเราอัตราส่วนมันไม่ได้นั้นเราชิมแต่เมกาโน่ไปเลยตอนนี้เป็นน้ำร้อยไปเลยครับเมื่อกี้น้ำที่เรากินเมกาโน่ก็อัตราส่วนเท่ากันคือห้าสิบเราใส่กาแฟสี่สิบแต่เนี้ยหกสิบเลยนะฮะกับน้ำร้อย เอามาชิมกันดูครับดูว่าการลากหางของมันรสชาติจะเป็นยังไงที่หางกาแฟที่เรา ไม่ได้ใช้ อ่า ส่วนตัวนะ กินได้แต่หวง มันเจือจางใช่ป่ะ แปลกนะ
โล่ง
<laughs> มันโล่งอ่ะ
ออกจาง
มันออกจางๆอ่ะการสกัดก็คือการเค้นน้ำมากขึ้น ไม่ใช่การทำให้กาแฟมันเข้มข้นขึ้นครับ แต่มันทำให้เจือจางลงด้วยซ้ำแล้วมีติดขมไปปลาย ตอน after taste ปลายคอด้วยจริงไหม เพราะฉะนั้นเราตัดสินได้เลยไม่ต้องอะไรเลยกดสี่สิบธรรมดานี่แหละแล้วใส่น้ำตามเงื่อนไขของมันว่าเออใส่แค่นี้เพราะเนี้ยเรากดออกมาต้องหกสิบเนี่ย น้ำมันก็แบบเกินแล้วอ่ะมันก็จะมีแต่ขมฝาดตามมา
ผมติดลิ้นอยู่
ติดลิ้นเลยไหม ไม่ได้ bias นะชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบอันแรกครับ
ratio หนึ่งต่อสองโอ้โห จบไหมตกลง Modern Style Espresso และมีคำถามอีกว่าถ้าสมมติว่าอยากจะให้ กาแฟมันเข้มข้นขึ้น แต่ว่าใช้ เท่าไหร่สิบหกออน หรือยี่สิบสองออนจะทำไง คุณก็ต้องเพิ่มช็อตกาแฟครับ อย่างเช่น bucket คุณก็ต้องซื้อให้มันกว้างขึ้น อย่างเช่นอ่ะสาม cup สี่ cup ก็ว่าไปในตลาดก็มี แต่อาจจะหายากหน่อย เอ่อ bucket พวกแบบว่าที่เป็นแบบ bucket เอ็ม เอส อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่เกินยี่สิบสองกรัม ก็ลองหา ratio กันไป แต่ณตอนนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าสมัยใหม่แล้ว แก้วของมันก็เล็กลง สิบสอง ออนซ์หรือสิบสี่ ออนซ์เนี่ยกำลังน้ำ หนึ่งร้อย กาแฟ สี่สิบมิลลิลิตร เนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้ว ก็เข้มข้นกำลังดี นั่นแหละครับ ความรู้ทำให้คุณดื่มได้อย่างอร่อยนั่นเองครับผม จบ และต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า แดกแน่
แดก